แกนนำของสีส้มนะครับก็คือพรรคประชาชนเนี่ยเราก็ได้เห็นครับใช้วิธีการเมืองแบบใหม่นะครับ คือทันทีที่รู้ว่า ไม่สามารถที่เอาชนะได้ก็จะรีบชิงตั้งโต๊ะแถลงครับ แถลงยินดีกับผู้ที่ชนะยอมรับความพ่ายแพ้นะครับขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่ลงคะแนนเสียงให้ครับ แต่ก็ไม่วายนะครับในการที่จะบอกว่าได้คะแนนเพิ่มขึ้นในบางจังหวัดครับ นะฮะอันนี้คือแนวทางที่ทางแกนนำของพรรคประชาชนเนี่ยนำมาใช้นะครับทุกเวทีในการเลือกนายกอบจในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือยังพ่ายแพ้ยังไม่สามารถที่จะปักธงได้เลยแม้แต่จังหวัดเดียวครับ ไม่ว่าจะถอยหลังนับกลับไปตั้งแต่ลงสมัครในนามอิสระครับ แต่ว่าคนที่ลงสมัครเนี่ย มี connection หรือมีความเชื่อมโยงถึงพรรคก้าวไกลไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับ แล้วก็ยังใช้สัญลักษณ์สีส้มในการหาเสียงเลือกตั้ง หรือต่อมามีการส่งผู้สมัครในนามของพรรคประชาชนอย่างเป็นเรื่องเป็นราวครับที่เริ่มต้นตั้งแต่อบจจังหวัดราชบุรีครับหลังจากที่คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเนี่ยขยับขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะปักธงได้นะครับ อุดรก็แล้วครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ ทางพรรคประชาชนเนี่ยก็ยังเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องนะครับ ถึงแม้ว่าทางพรรคประชาชนจะระดมครับระดมคนที่ไปช่วย เป็นผู้ช่วยหาเสียงครับ ตั้งแต่ผู้นำนะฮะที่เป็นผู้บริหารพรรคก็ดีครับ ผู้นำทางความคิดก็ดีหรือผู้นำที่เป็นสัญลักษณ์ของพรรคครับไล่เรียงตั้งแต่นู่นเลยครับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับ คุณพนิกาวานิชนะครับ รวมไปจนกระทั่งถึงพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือแม้จะเอาตัวตึงคุณวิโรจน์ลักษณาอดิศรไปครับแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอยู่ดีครับ นะฮะนี่มันเป็นประเด็นสำคัญที่นำไปสู่การตั้งเป็นประเด็นคำถามครับว่า เหตุที่ทำให้การถดถอยลงของพรรค ประชาชนนั้นมันเกิดจากอะไรครับนอกเหนือจากอาจจะมีประเด็นคำถามที่บอกว่าเรื่องใหญ่ๆเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยพรรคประชาชนแทนที่จะเข้ามามีบทบาทหรืออย่างน้อยมีสสอยู่ในมือเยอะขนาดนี้ครับสามารถยื่น รายชื่อครับขอเปิดอภิปรายทั่วไปได้ครับ เรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ก็ดีหรือแม้แต่เรื่องกรณีเขากระโดงก็ดีเราก็จะไม่ได้เห็นบทบาทนั้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยถูกมองว่าหนึ่งกันยาหนึ่งกุมภาพันธ์ครับปีหกแปด ที่รออยู่ข้างหน้าเป็นวันที่จะมีการเลือกนายกอบจและสอบจครับ อีกทั้งหมดเลยนะครับนะฮะทั่วทั้งประเทศที่เหลืออยู่ครับ นี่คือสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นทั้งเรื่องความท้าทายแล้วก็ขณะเดียวกันมันก็เป็นแรงกดดันมหาศาลสำหรับพรรคสีส้มครับในการที่จะสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้ครับ สิบแปด จังหวัดที่มีการประกาศส่งนายกอบจชิงชัยนะครับ สี่จังหวัดที่เป็นจังหวัดเป้าหมายครับ มีสมุทรปราการมีสมุทรสาครที่นี่คงคงจะใช้คุณ ตัวของสสนะครับที่ถือว่าเป็นตัวตึงคุณณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับอีกสองจังหวัดก็คือที่ระยองและก็จังหวัดตราด อีกแห่งหนึ่งครับก็คือจังหวัดเชียงใหม่ครับ เพราะว่าที่นี่ถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่พรรคก้าวไกลนั้นไปตีแทบจะยึดได้ทั้งจังหวัดนะครับในการเลือกสสปีหกหกที่ผ่านมานะครับ นะฮะ ทั้งๆที่เชียงใหม่นั้นถือว่าเป็นเมืองหลวงเป็นเมืองไข่แดงของพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยครับ เพราะฉะนั้นจะไม่ใช่แปลกครับที่จะเห็นคุณทักษิณเนี่ยรีบขึ้นไปช่วยหาเสียงครับสำหรับอดีตสสอดีตสวก้องนะครับก็คือคุณพิชัยเลิศพงศ์อดิศร นี่เป็นอดีตนายกอบจเชียงใหม่ครับครั้งนี้ลงรักษาเก้าอี้อีกหนึ่งสมัยครับนี่ไปตั้งแต่ไก่โฮนะครับเมื่อวานแล้วก็วันนี้อีกหนึ่งวันนะครับ ก็ไล่เลี่ยกับที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ ไป ช่วยหาเสียงไปช่วยเปิดแนะนำตัวนะครับสำหรับตัวของคุณพันอาจชัยรัตน์นี่เป็นผู้สมัครนายกอบจจากค่ายสีส้มครับเมื่อวานนี้จับฉลากได้เบอร์หนึ่งนะครับนะฮะที่เห็นเดินคู่ไปก็ไปจับฉลากกันครับได้เบอร์หนึ่งขณะที่ตัวของคุณพิชัยซึ่งก็อย่างที่รับรู้กันครับครั้งที่แล้วปีหกสามเนี่ยคุณทักษิณก็ส่งจดหมายน้อยนะครับช่วยออดอ้อนชาวเชียงใหม่ให้ช่วยลงคะแนนให้เมื่อวานได้เบอร์สองครับ ก็เรียกได้ว่าบี้กันตั้งแต่หมายเลขผู้สมัครด้วยซ้ำไปครับ แล้วก็จะบี้กันต่อเนื่องครับในอีกหลายเรื่องหลายประเด็นนะครับนะฮะ มันเป็นเรื่องที่กูรูทางการเมืองเนี่ยก็มีการออกมาวิพากษ์เรื่องนี้ว่าการต่อสู้นั้นจะเข้มข้นอย่างยิ่งครับ อย่างที่ฟังจากอาจารย์อรรถจักรสัตยานุรักษ์ พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าถ้าการเลือกตั้งมันมีขึ้นในวันสองวันนี้เนี่ย พรรคประชาชนในฐานะที่มีการเปิดตัวและมีการเคลื่อนไหวในพื้นที่มาครึ่งค่อนปีแล้วก็น่าจะได้เปรียบครับ แต่พอวันเลือกตั้งจริงเนี่ยหนึ่งกุมภาพันธ์ครับสถานการณ์มันก็อาจจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปได้ มิหนำซ้ำอย่างที่ทราบกันครับคุณทักษิณตอนนี้กำลังฮึกเหิมกำลังมั่นใจครับในฐานะผู้ช่วยหาเสียงครับวันละสามร้อยสี่สิบบาทครับ นะฮะ ตัวของคุณทักษิณเนี่ย มั่นใจเพราะว่าสามารถที่นำพาผู้สมัครของพรรคเนี่ยชนะเลือกตั้งทั้งสองเวทีที่ตัวเองนั้นไปช่วยหาเสียงครับไม่ว่าจะเป็นที่อุดรหรือล่าสุดที่จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวานนี้ขึ้นเวทีที่จังหวัดเชียงใหม่ครับอู้กำเมืองเลยครับ มีการจัดหนักจัดเต็มนะครับใส่พรรคประชาชนแบบจุกๆเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ มีการระบุว่าพรรคนี้พูดเก่งอย่างเดียวครับแต่ยะบ่จ้างครับ และยังบ่ได้ยะฮะ แปลภาษาคำเมืองเป็นภาษาไทยก็คือเก่งแต่พูดแต่ว่าทำงานไม่เป็นและยังไม่ได้ลงมือทำงานจริงเลยครับ มีหนำซ้ำยังมีการซัดด้วยนะครับขี้โม้ขี้โม้นี่แปลว่าขี้จุครับในภาษากำเมืองครับ และยังแถมด้วยขี้ขอยอีกต่างหากครับ ขี้ขอยนี่แปลว่าอิจฉานะครับนะฮะก็เรียกได้ว่าเรียกเสียงฮือฮา บนเวทีนะครับที่มีการพบปะมีการหาเสียงกันเมื่อวานนี้ และยังมีการออดอ้อนคนเชียงใหม่ด้วยนะครับบอกว่าลงคะแนนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยไม่ต้องแทงกักครับไม่ต้องแบ่งใจให้ใครครับลงให้กับพรรคเพื่อไทยทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ต้องใช้บริการคนอื่นใช้บริการทักษิณและลูกคุณทักษิณก็พอครับอันนี้คือสิ่งที่คุณทักษิณนั้นตอกย้ำบนเวที ก็ถือว่าเป็นการวาดลวดลายครั้งแรกครับให้สมกับที่รัฐบาลของคุณแพทองธารเนี่ยเพิ่งได้ฉายาจากผู้สื่อข่าวทำเนียบรัฐบาลครับว่าเป็นรัฐบาลพ่อเลี้ยงครับ พ่อเลี้ยงก็เลยวาดลวดลายเมื่อวานนี้ ที่มาของรัฐบาลพ่อเลี้ยงเนี่ยก็รับรู้รับทราบกันดีนะครับเพราะว่าตัวของคุณทักษิณในฐานะผู้เป็นพ่อเนี่ย ทั้งปกป้องทั้งเลี้ยงดูทั้งอุ้มชูทั้งปูทางรวมไปจนกระทั่งถึง ครอบครองใช่ไหมครับ ครอบครองลูกสาวจนกระทั่งขึ้นมาเป็นผู้นำรัฐบาลคนใหม่ มี ดี เอ็น เอ เดียวกันเป๊ะเลยนะครับนะฮะและที่สำคัญเนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงข้อครหาที่ถูก วิพากษ์กันนะครับบอกว่าพ่อคิดลูกทำหรือเปล่า มีหนำซ้ำครับยังสวมบทพ่อเลี้ยงใจป๋าอีกต่างหากครับ เลี้ยงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลที่บ้านจันทร์ส่องหล้าก็เลยได้ฉายาเนี่ยครับนะฮะ รัฐบาลพ่อเลี้ยงไปครองครับ คราวนี้อย่างที่ทราบกันนะครับเชียงใหม่เนี่ยมันถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับพรรคเพื่อไทยตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยนะครับนี่เป็นฐานที่มั่นเป็นไข่ในหินครับเป็นเมืองหลวงสำคัญนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยที่จังหวัดเชียงใหม่ถ้าย้อนกลับไปดูครับ อาจจะเป็นจังหวัดที่มีบ้านใหญ่หรือตระกูลใหญ่ที่มีบทบาทจริงๆในเชิงทางการเมืองอาจจะไม่มากครับ ถ้าเทียบกับอีกหลายจังหวัดนะครับเอาเฉพาะที่มีบทบาทสำคัญในเชิงทางการเมืองนะครับ ในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมามีไม่กี่หลังครับ ก่อนหน้านี้อาจจะมีตระกูลณเชียงใหม่ครับของเจ้าหน่วยครับธวัชวงศ์ณเชียงใหม่ นี่คุมทั้งการเมืองท้องถิ่นและคุมทั้งการเมืองระดับชาตินะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเอาในยุครัฐบาลของพลเอก ชวลิตยงใจยุทธพ่อใหญ่จิ๋วเนี่ยบวกลบนะครับขึ้นลงเนี่ยก็เรียกได้ว่าตระกูลนี้คุมทั้งระดับชาติระดับท้องถิ่น ก่อนที่ในเวลาต่อมาครับก็ถูกท้าทายและสุดท้ายถูกเบียดตก จากเวทีไปนะครับโดยตระกูลบุรณุปกรณ์ครับ ซึ่งกลายเป็นตระกูลธุรเป็นตระกูลการเมืองท้องถิ่นที่ขยับขึ้นมาครองความยิ่งใหญ่อยู่ยาวนานมากนะครับ แล้วก็ยังส่งคนเนี่ยไปลงสมัครนะครับในระดับชาติด้วยนะครับกับอีกตระกูลหนึ่งก็คือตระกูลอมรวิวัฒน์ครับของคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์ ยิ่งตอนที่คุณสมพงษ์นั้นเป็นหัวหน้ากลุ่มสิบหกครับ กลุ่มที่เป็นที่รวมตัวของบรรดานักการเมืองยังเติร์กรุ่นใหม่ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งครับ ตัวคุณสมพงษ์ก็ถือได้ว่ามีบทบาทสำคัญครับ แต่พอคุณทักษิณตั้งพรรคไทยรักไทยขึ้นมาครับทั้งสองตระกูลบุรณุปกรณ์และอมรวิวัฒน์เนี่ย ก็ยินยอมพร้อมใจครับที่จะมาให้การสนับสนุนนะครับและก็เรียกได้ว่าอยู่ภายใต้ชายคาให้การสนับสนุนคุณทักษิณอย่างต่อเนื่องนับแต่นั้นนะครับ ถึงแม้ว่าในเวลาต่อมาเมื่อไม่นานมานี้ครับคุณทัศนีบุรณุปกรณ์นี่เป็นอดีตสสของพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นคนที่เคยต้องคดีครับ ไปขัดขวางเรื่องของการทำประชามติ รัฐธรรมนูญปี หกสิบ คงจะจำก็ได้เข้าคุกมาแล้วนะครับ คนนี้ในเวลาต่อมาก็ไปญาติดีกับค่ายสีส้มครับนะฮะพรรคประชาชน ก็เข้าใจว่าส่วนหนึ่งอยากจะได้เป็นตัวเลือกในการลงชิงนายกอบจจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละแต่ว่าอกหักครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยสีส้มเขาไปเลือกคุณพันอาจมาเป็นผู้สมัครนายกอบจแทนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าจะเห็นคุณทัศนีเนี่ยอาจจะขยับไปอยู่ซีกของค่ายสีน้ำค่ายสีส้ม แต่ว่าในมุมของกูรูทางการเมืองหลายคนครับที่เชียงใหม่ ถามไถ่แล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเห็นพ้องตรงกันนะครับ บอกว่าบุรณุปกรณ์ดั้งเดิมหรือบุรณุปกรณ์ส่วนใหญ่เนี่ย ยังถือได้ว่าสายตรงกับคุณทักษิณครับ นะฮะยังไม่ได้แปรพักยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากการสนับสนุนพรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณ ถึงแม้ว่ามันจะมีปมปัญหาความขัดแย้งตอนเลือกนายกอบจปีหกสามครับคงจะจำก็ได้ครับคุณบุญเลิศบุรณุปกรณ์นี่เป็นอดีตนายกจะลงรักษาเก้าอี้อีกหนึ่งสมัยแล้วก็ไปดึงเอาคุณจตุพรพรหมพันธ์ครับมาเป็นผู้ช่วยหาเสียง ก็เลยกลายเป็นจุดแตกหักระหว่างคุณตุ๊ตู่จตุพรกับทางพรรคเพื่อไทยนับตั้งแต่นั้นมานะครับ และถึงแม้ว่าทางบุรณุปกรณ์เนี่ยจะมีการประกาศนะครับบอกว่าครั้งนี้จะวางตัวเป็นกลางไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่กูรูทางการเมืองในเชียงใหม่พูดตรงกันนะครับ บอกว่ายังไงยังไงเสียก็ไม่กล้าหักดิบคุณทักษิณครับ ถึงแม้ว่าจะมีการโหมกระพือข่าวนะครับบอกว่าบุรณุปกรณ์หันไปจับมือกับทางค่ายสีส้มต้องการที่จะยึด นายกอบจและยึดอบจของจังหวัดเชียงใหม่แต่ว่าในทางปฏิบัติถ้าไปฟังจากมุมมูกูรูในพื้นที่บอกว่ามันเป็นไปได้ค่อนข้างยากถึงยากที่สุดนะครับ คราวนี้เมื่อบริบททางการเมืองที่เชียงใหม่นะฮะ มันอยู่ภายใต้การ control ของคุณทักษิณนะครับ นะฮะแล้วก็อย่างที่ทราบกันเป้าหมายก็คือจะยึดทั้งการเมืองท้องถิ่นและจะยึดทั้งการเมืองระดับชาติ ก็จะใช้ทั้ง connection ใช้ดังบารมีครับไม่ว่าจะกับฝ่ายการเมืองก็ดีหรือกลุ่มพลังที่อาจจะอยู่นอกเหนือกลุ่มการเมืองครับ แต่เป็นกลุ่มที่มีบทบาทสามารถที่จะไปกำหนดหรือชี้นำนะครับในทิศทางหรือเป้าหมายที่ควรจะเป็นครับ ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าจังหวัดเชียงใหม่ในรอบ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมามีระดับบิ๊กนะครับในส่วนราชการ หรือแม้แต่คนมีสีครับระดับนายพลเนี่ยครับ ไปปักหลักปักฐานอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่สร้างอาณาจักรขยายอาณาจักรนะฮะในจังหวัดเชียงใหม่มากมายครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้ สีส้มเข้าถึงยากครับแต่คุณทักษิณมี connection เข้าถึงแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นนี่จะอีกเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คุณทักษิณนั้นมีโอกาสนะครับมีแต้มต่ออย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องของการชิงนายกอบจที่จังหวัดเชียงใหม่หรือแม้แต่อีกหลายจังหวัดที่พรรคสีส้มนั้นคาดหวังเอาไว้นะครับ นี่เป็นที่คาดหวังทั้งแกนนำของพรรคประชาชนแล้วก็เป็นที่คาดหวังของด้อมส้มทั้งหลายที่อยากจะเห็นนะครับแต่มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่สอดคล้องกับเสียงล้อเลียนที่บอกว่า หัวคะแนนธรรมชาติจะไม่ตื่นอะไรทำนองนั้นนะฮะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็ยังไม่ใช่ว่าจะจะหมดหวังเสียทีเดียวครับยังต้องลุ้นกันต่อแต่ที่สำคัญเนี่ยถ้ามองข้ามช็อตไปถึงเลือกตั้งสสนะครับ พอเลือกตั้งสสบ้านใหญ่จะแตกทัพแล้วครับเพราะแต่ละคนก็จะมารับงานเป็นตัวแทนของพรรคการเมืองต่างๆที่แย่งเข้าหาบ้านใหญ่กันเพราะฉะนั้นนั่นจะเป็นจังหวะเวลาสำคัญของพรรคสีส้มที่อาจจะมากลับมาขยายฐานแล้วก็สามารถปักปักธงสสได้อีกคำรบหนึ่งอันนี้แหละมันคือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้เพียงแต่ว่า กรณีของเท้งทั่วไทยเนี่ยก็ต้องทำให้ประสบความสำเร็จด้วยนะครับและต้องพยายามอธิบายได้ว่าที่ไม่ได้มีบทบาทในการตรวจสอบสำหรับโครงการหรือเรื่องต่างๆที่ผู้คนโดยทั่วไปสนใจเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรต้องอธิบายชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนะครับสำหรับพรรคสีส้มนะครับ
ครับตอนนี้ที่คุณทักษิณเขาเปิดศึกมาในการปราศัยเนี่ยพรรคสีส้มจำเป็นต้องตอบโต้ด้วยการ อะไรกลับไหมครับพี่ประจักษ์เหมือนที่อุดรนะฮะเพื่อที่จะรักษาความนิยม
คือจริงๆแล้วเนี่ย กรณีของสีส้มถ้าไปตอบโต้กลับยิ่งจะเข้าทางนะ
อืม
คือต้องไปชูนโยบายที่ตัวเอง ถือว่าเป็นจุดเด่นและเป็นคนเริ่มต้นเช่นนโยบายอากาศบริสุทธิ์
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยต้องชูให้เห็นเลยว่าจะแก้จริงๆนะฮะรวมไปจนกระทั่งถึงเรื่องคุณภาพชีวิตเรื่องกรณีของยาเสพติดอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องใหญ่ ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย พรรคประชาชนไปเน้นตรงนั้นดีกว่าไม่ต้องมาตอบโต้หรอกครับเอาเรื่องที่มันอยู่ในใจของผู้คน
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย ไม่รู้พรรคการเมืองไหนเนี่ยจะแก้ไขได้ครับแต่ว่าพรรคประชาชนเขาชูเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับรวมทั้งเรื่องกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาที่เริ่มต้นมาแล้วก็เพื่อไทยก็พยายามที่จะไปเสนอร่างกฎหมายประกบแต่ว่าส่งไปทีหลังครับ
ครับขอบคุณครับพี่ประจักษ์ครับ
ขอบคุณค่ะ